ช่องโทน บางแค FC วันนี้ จะพาไปรับชมภาพบรรยากาศการรับเช่าพระ ณ T-Amulet Studio ในรอบสัปดาห์นี้ อาจารย์โทนจะเช่าพระกันไปจำนวนเท่าไหร่ ไปติดตามรับชมกันครับ ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ
ชนวนอะไรเงี้ย เหมือนเขาไปงานไปอะไรมาเขาก็ได้มาอะไรเงี้ย อืม บล็อก สวย ใจก็ยังเป็นหัวใจใช่ไหม เท่าไหร่เอ่ยชุดนี้
อืม
มีห่วงอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะ
ถ้ามีห่วงอะไรบอก สองหมื่น สองหมื่น
ขอสักพันหนึ่งอาจารย์ครับสองหมื่นห้า
ยี่สิบสองแล้วกันยี่สิบสอง เนาะ ซื้อกันเดี๋ยวอะ
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง นะครับ
ครับครับ
แบบกองมันอยู่นี่แหละ
พ่อเฮง
ครับ
อืมพวกนี้เป็นเนื้อชิน
มันจะเป็นเรือชินทั้งนั้น
นี่รุ่น
พี่อยู่มหาชัยด้วยมั้งเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
นี่รุ่นเก่ารุ่นเก่า โอ้ย
เงินพระร่วงหลังริม
นี่ขุนศึกเลย
แต่นี้มาให้ดูเฉยๆผมจะปล่อยองค์นี้ครับ
อ๋อนี่มาให้ดูเฉย
อันเนี้ยเนี่ยองค์เนี้ยผมหลวงพ่อเฮงเนี่ย
อ๋อพี่จะขายพ่อเฮง
ครับ
ใช่เขาส่งรูปหลวงพ่อเฮงมา
แล้วแล้ว อ๋อ
องค์ไหนพอมีราคาไหมนี่ผม
มีราคาทุกองค์เหรอพี่พระ
รู้เลย
อืม
อยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
มีขายเท่าไหร่พี่
ถึงแสนไหมพี่
อือหือสภาพนี้ขายไม่ได้หรอกพี่
เต็มที่พี่ให้ได้เท่าไหร่เดี๋ยว ครับ
สภาพนี้ขายขายผมขายนะไม่ข้ามห้าหมื่น
เออ
ผมขายไม่ห้าหมื่นถ้าหย่อนหนึ่งผมซื้อ
สี่หมื่นได้ไหมพี่
อ่าโอเคพี่ ถ้าร่วงไม่แพงพี่ผมเอา
ตีได้เท่าไหร่อ่ะ
หมื่นห้า
ไว้ก่อน <laughs> ผมไว้ใช้ก่อน เดี๋ยวถ้าจริงๆแล้วก็มาหาพี่แล้วกันรู้ทางแล้ว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก เจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบครับพี่สี่หมื่นครับขอบคุณ อันไหนผมเอาผมเอาออกมาได้ใช่ไหม
ได้พี่
อันนี้ผมปล่อยเนาะ
ครับ
อันนี้พี่ปล่อยนะ
ครับพี่ ไม่เคยเอาไปให้ใครดูเลยพี่แบบใช่ผม
เหรอ
ไม่ค่อยเนี่ย
ได้ ดูให้ดูให้บอกให้ มายากหน่อยนะตรงนี้นะ เข้ายาก ทางมัน ลึกๆหน่อยซอยมันลึก อะไรนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ตอนนี้ก็อยู่แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ขึ้น
อ๋อ
นี่ผมกำลังจะมาเปิดใหม่ที่ที่ตรงกาญจนา กำลังจะเปิดใหม่ มีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไร มีนี้พอจะขายได้เป็นหมื่น ทางแตกด้วย นี่เป็นบล็อกแตกเหรอวะ เท่าไหร่ห้าชิ้น ตั้งใจไว้เท่าไหร่ บอกได้ไหม
ผมไม่รู้จริงผม
อยากได้นี่ห้อยเลยเนี่ยปูโต๊ะเหรอ
โต๊ะหลวงปู่มั่นนี่
อืม
ครับ
ได้ดูให้ได้มาดิ
เออผมให้พี่ดูหน่อยดีกว่าผมไม่เคยนี่ เออ
อันนี้ขายได้อย่างนี้มันไม่สวยแล้วอย่างนี้เป็นพันเนี่ยสองพันสามพัน นี่หลักหมื่นนิดๆ แท้แท้
ครับ
แท้แท้ มา
มีราคาไหมพี่ตรงพี่
อูโต๊ะไม่แพง
ไม่แพงนะ หลวงปู่มั่นตอนเนี้ยครับ
ไม่แพง
ราคาไม่แพงใช่ไหม
แท้แท้แต่มันแท้ใหม่นะ ใหม่ เท่าไหร่
ให้พี่ตีให้เลยดีกว่า
หมื่นห้าหมื่นห้า หมื่นห้า
สามองค์เนี่ยพี่
ใช่สี่สิสี่
สี่องค์ สิบแปดได้ไหม หรือสิบเจ็ดอะไรเงี้ย
เอาเอาสิบเจ็ดผมซื้อคุณแล้วกัน ถือว่าคนบ้านเดียวกัน
พี่อยู่บางแคครับ
บางแค ผมอยู่แถว ท่าเกษตร ผมอยู่แถวท่าเกษตรคุณอยู่ตรง
ผม อ๋อผมอยู่ซอย สอนอภาษีครับ
อ๋อตรงห้างฟิวเจอร์เก่า
ใช่
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สี่ห้าหกเจ็ด โอเคขอบคุณครับ
เอาครับผม
จ้า อืม
สวัสดีครับ
ครับ
ดู
จ้า
ดูคลิปพี่อยู่
<laughs> มามา อันนี้ดูหมดแล้วเหรอ ดูหมดแล้ว เปิดมาเสร็จรู้จัก
เพราะมันจะมีอยู่ในกล่องของที่เป็นส่วนมากมันเป็นพระอยู่ในหิ้งพระที่บ้านนะครับ
อ๋อครับ แต่มันเป็นผ้าใหม่เป็นหลักเนี่ย
ส่วนมากเขาไม่ได้พระเช่าอะเป็นพระที่เขาให้กันมารุ่นพ่อรุ่นแม่
อืมใช่ใช่
ไม่ได้ให้
เป็นพระแบบที่ ไปงานไปอะไรเขาก็ให้มา
สมัยก่อนสมัยก่อนถ้าเป็นพวกเบี้ยแก้กับหลวงปู่ทวดวอจุดเล็กเนี่ยผมเคยไปปล่อยที่พันทิพย์อยู่เหมือนกัน
อืมเหรอ
ก่อนเมื่อสิบปีที่แล้ว
อืม อันนี้เท่าไหร่ครับพี่ชุดนี้
ที่น้อง เรื่องราคาผมไม่รู้เลยครับพี่
มันไม่มีอะไรแพงมีแต่พระย่อยเอาสักหกพันพี่
กดนี้ใช่ไหม
ใช่
ขออนุญาตนะครับ
ครับ
แปดได้ไหมครับ
พัน เจ็ดแล้วกันพี่
โอเคครับ เผื่ออนาคตมีอะไรจะได้ส่งให้พี่
ได้ครับส่งมาในไลน์แอด
เป็นตัวเปิดให้
พี่ส่งพระอะไรมาดูครับ
ก็มีสามสี่องค์
ครับไหนขอดูหน่อยครับ
ก่อน เห็นคุณเจก็ติดต่อ
อ๋อได้ครับได้ครับ อันนี้เท่าไหร่ครับพี่
ก็พอดีวันนั้นก็ถามราคานี่ผมไม่รู้ราคาเขาบอกก็เอามาดูมันต้องเห็นองค์จริง ถึงจะเปิดราคาให้ได้ไอ้ใครนะคุณเจ อ๋อ คือเราไม่ได้เป็นคนเล่นเนี่ย
เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะหลังดูนะครับ
เออ
โอ้สึกเยอะนะ
พระก็ใช้มา
ใช่มันสึกมันสึกเยอะ
ก็เก็บ
ผมว่า สภาพนี้อยู่อยู่แสนกว่า
อ๋อ
ครับผม
ประมาณแสนนะ
ผมว่า ถ้าผมซื้อเนี่ยอยู่ประมาณแสนห้า ครับผม ประมาณแสน
เต็มที่อะครับ
ครับผม ด้านนี้เท่าไหร่ครับ
ก็ไม่รู้ราคาเหมือนกัน แต่เป็นพระที่เก็บไว้นาน
งั้นเดี๋ยวขอแกะดูหน่อยนะครับ อืมสึก แตกแล้ว อันนี้พิมพ์สี่
พิมพ์สี่
พิมพ์สี่ ราคาใกล้เคียงกันนะพี่
แสนกว่าบาท
ไม่เกินสอง
เอา
แต่วันนี้แต่วันนี้ก็ขายเวลาขายเนี่ยประมาณประมาณนี้แต่ว่าซื้อต้องหย่อน อันนี้หลักหมื่น
หลักหมื่น
ต้นต้นไม่แพงไม่สวยพระมันทำเยอะ แต่มันไม่ได้ ได้สามพันครับ
วันนี้นี่เหรียญอะไร
หลวงพ่อแก้วไม่มีสร้างครับมันเป็นยุคยุคหลังสมัยท่านไม่มีสร้าง เป็นเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นยุคหลังครับ
แล้วเหรียญนี้
อันนี้พี่ขายหรือเปล่า
ราคา อันนี้ได้เท่าไหร่นะ
แสนกว่าบาท
ผมว่าเดิมก็เหมือนกัน
ครับแสนกว่าบาท หลวงพ่อเดิมจะดีกว่านี้นิดนึง
อันนี้หลักหมื่น
ใช่ คู่นี้พี่ตั้งใจขายเท่าไหร่ครับต้องต้องมองพี่ต้องมองว่าพี่ตั้งใจขายเท่าไหร่
นี้พ่อบ้านสองแสน ผมบอกว่า
ซื้อพี่ได้
ของเก็บไว้เยอะนะส สม ได้ที่ว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยเปิดเมื่อไหร่นะ
ประมาณปีหน้าครับ
ออกไม่ได้ ถึงว่าเปิดให้คนได้เข้าชมได้อะไร เก็บค่าเข้าชมปะ
เก็บครับ นั่นหนึ่งสองสี่ ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
และทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศการรับเช่าพระที่เราได้นำมาเสนอให้ได้รับชมกัน หากใครที่อยากจะนำพระเครื่องและวัตถุมงคลของท่านมาปล่อยให้เช่าบูชา ก็สามารถเดินทางมาได้ โดยอาจารย์โทนของเราจะเข้ามาที่ T-Amulet Studio ทุกวันจันทร์ พุธ พฤหัส และไปที่ห้างพันทิพย์ทุกวันอังคารและวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา หรือถ้าหากไม่อยากเดินทางมา ก็สามารถส่งรูปพระของท่าน พร้อมด้วยเบอร์โทรติดต่อกลับมาได้ที่ Line at sign โทนแปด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  T O N E แปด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  ตามที่ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ เรารับเช่าพระตั้งแต่พระหลักร้อยยันหลักล้าน ก่อนจากกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
เอาละครับเพื่อนๆครับไม่ต้องคิดมากแล้วครับ ใครที่ยังไม่จองหนังสือพระเครื่องเมืองไทยร้อยล้านยอดนิยมเล่มสอง ต้องจองแล้วครับผมบอกเลยว่าถ้าหมดแล้ว ไม่มีสิทธิ์แล้วนะครับในราคา สองพันห้าร้อย บาท นะครับ สองพันห้าร้อย บาทกับความรู้ พระเครื่องกว่า สี่ร้อย องค์ภาพชัดๆมุมชัดๆมุมจัดแจ้งแล้วชี้จุดจ่ายตังค์ชี้ตำหนิให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบชัดเจน เอาว่าซื้อเล่มนี้แล้วเป็นเลยข้อแตกต่างเล่มหนึ่งกับสองนะ เล่มหนึ่งเนี่ยนะครับเล่มหนึ่งเนี่ย เวลาเราเปิดมาแล้วเนี่ยเราจะเจอแต่รูปภาพพระนะครับรูปภาพพระและก็ คิว อาร์ code ที่จะสแกนไปที่ YouTube แต่เล่มสองคุณรู้ไหมครับ มีรูปภาพพระแล้วนะครับมีรูปภาพพระเสร็จแล้วเนี่ยสแกนปั๊บเนี่ยไปดูพระองค์นั้นๆเลยใน YouTube นะครับและชี้ตำหนิจุดจ่ายตังค์ให้ท่านเป็นทันทีนะครับเล่มสองนะครับต้องบอกว่า เจาะลึกชี้ตำหนิจุดจ่ายตังค์ทุกอนู เป็นเลยแน่นอน ดีกว่าลงคอร์สเรียนด้วยซ้ำซื้อเถอะครับถ้าท่านไม่ซื้อตอนนี้ผมบอกเลยว่าท่านจะ คุยกับเขาไม่รู้เรื่องและท่านจะบอกว่ารู้งี้จองสักร้อยเล่มอย่าใช้คำนี้ครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับ การออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สาม ห้า ห้า แปด เจ็ด สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า หก ศูนย์ สอง แปด